ฮัลโหลทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะสอนเรื่องตรวจเจอน้ำตาลสูงครั้งแรกในชีวิตเลย ต้องทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมสรุปสั้นๆ จบในขั้นตอนเดียว แต่ผมอาจจะไม่ได้ลงลึกถึงขั้นการรักษาเนาะเดี๋ยวเราปล่อยให้คุณหมอที่อยู่โรงพยาบาลหรือคลินิกใกล้บ้านเนี่ยเป็นผู้ดูแลนะครับ แต่ว่าผมจะเล่าเป็น process คร่าวๆที่ทุกคนสามารถ apply ไปใช้ได้เลย แล้วสามารถแชร์ไลฟ์นี้ไปได้ ผมจะใช้คำพูดง่าย ๆนะครับ ที่ทุกคนสามารถแม้แต่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอา หรือคนที่ไม่ได้เรียนหนังสือเลยเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้ จะพยายามพูดภาษาอังกฤษหรือพูด technical term ทางการแพทย์ให้น้อยที่สุดเดี๋ยวผมขอเช็คเสียงนิดนึงนะครับ ใช้ได้จะพยายามพูดภาษาอังกฤษโอเคนะครับอ่ะเนื่องจากเพจหลักยังใช้งานไม่ได้นะครับ เราก็ไลฟ์ในเพจสำรองไปก่อนนะครับ ผมมีลิงก์ inbox ของเพจสำรองให้ด้วยนะครับ ทุกคนจะได้กล้ากด ถ้าเกิดใครก็ตามมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามได้นะครับ หรือใครจะปรึกษาทางออนไลน์ก็ติดต่อแอดมินมาได้นะครับ ว่าถ้า เพิ่งตรวจเจอเลยแต่ยังไม่อยากกินยานะครับ จะปรึกษาออนไลน์ก็นะครับ เรียนปรึกษาได้ลงคอร์สเรียนปรึกษาสั้น ๆ ได้นะครับ สัก 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงก็คุยกันรู้เรื่องแล้ว โอเคนะครับ อ่ะไลฟ์เข้าแล้วนะครับ ผมเริ่มเลยนะครับ เวลาที่เราตรวจเจอน้ำตาลครั้งแรก น้ำตาลครั้งแรกเวลาไปตรวจเนี่ย เดี๋ยวนี้คนส่วนใหญ่แล้วกันครับ มักจะเริ่มมีความรู้แล้วว่าเราไม่จำเป็นต้องเสียเงินเยอะ ในการไปที่โรงพยาบาลมีทั้งค่าแพทย์ มีทั้งค่าบริการ ค่า service ต่างๆ ค่าแอร์ ค่าน้ำ ค่านู่นนี่นี่ ค่าเดินทางเยอะแยะ บางคนก็เลือกที่จะไปตรวจร้านเทคนิคการแพทย์ใกล้บ้านก่อนพอเราไปตรวจนะครับ คนส่วนใหญ่มักจะถามว่าควรตรวจอะไรดีนะครับ ถ้าถามผม ผมแนะนำว่าควรตรวจ 3 อย่าง อันแรกคือน้ำตาล fasting blood sugar คือบอกเขาไปตรวจน้ำตาลนะครับ ตรวจน้ำตาล อันที่ 2 คือตรวจน้ำตาลสะสม และอันที่ 3 ตรวจค่าไตดูหน่อยครับ เพื่อให้ได้ครบทั้ง 3 ตัวแล้วเราจะสามารถวินิจฉัยได้ง่ายขึ้นดังนั้น ใครก็ตามที่ตรวจทั้ง 3 ตัวนี้แล้วพบว่ามันปกติผมดีใจด้วย แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามบางคนบอกว่าแล้วจะรู้ได้ไงล่ะ ว่ามันผิดปกติ ผมบอกว่าดูง่ายมากๆเลยครับเดี๋ยวผมพิมพ์ไว้ให้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนถามว่าควรตรวจอะไรบ้างนะครับ ก็ เอาสิ่งที่ผมพิมพ์ตรงนี้นะครับ ไปได้เดี๋ยวผมพิมพ์ไว้ให้นะครับ อันนี้ผมอาจจะพิมพ์ใน Facebook นะครับ ถ้าใครอยู่ใน YouTube อาจจะไม่เห็นนะครับ พิมพ์ fasting blood sugar hemoglobin นะครับ A1C ก็คือน้ำตาลสะสมนะครับ อีกอันหนึ่งคือ creatinine แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ BUN นะครับ ตัวแรกคือน้ำตาล ตัวที่ 2 คือน้ำตาลสะสม ตัวที่ 3 และ 4 คือค่าการทำงานของไตนะครับ ถ้าได้4ตัวนี้ผมว่าจะง่ายมากในการวินิจฉัย เดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้นะครับอ่ะปักหมุดแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถดูข้างล่างนี้ได้สำหรับคนที่อยู่ใน Facebook นะครับ คำถามที่หลายคนมักจะ กังวลก็คือสมมุติถ้าเราตรวจดูแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราน้ำตาลสูงหรือน้ำตาลปกติวิธีการง่ายมากครับในร้านเทคนิคการแพทย์ในปัจจุบันเท่าที่ผมเคยไปใช้บริการดูเขาจะมีค่าปกติอยู่ขวามือในกระดาษอยู่แล้วแล้วค่าตรงกลางของเราคือค่าที่เราตรวจได้ดังนั้นเราเอาค่าตรงกลางของเราอะตรวจ ดูกับค่าปกติว่าเทียบกันแล้วต่ำปกติหรือสูงพอเราตรวจดูแล้วเราพบว่าเฮ้ยน้ำตาลเราสูงอะแต่เราไม่แน่ใจว่าเราเป็นเบาหวานชนิดที่1หรือชนิดที่2เราไม่แน่ใจเลยแล้ว เราก็มีประวัติคนในตระกูลเป็นเบาหวานด้วยดังนั้นอย่าเดาข้อที่1นะครับผมให้ ง่ายๆไว้เลยข้อที่1นะครับผมใส่ไว้ในคอนเทนต์ด้วยคืออย่าเดาถ้าไม่แน่ใจว่าเอ๊ะฉันเป็นเบาหวานชนิดที่1หรือชนิดที่2นะครับสามารถไปปรึกษากับหมออายุรกรรมใกล้บ้านเอาผลเลือดไปให้เขาดูเลยนะครับแล้วไปคุยกับเขาว่าสรุปแล้วเราเป็นเบาหวานชนิดที่1หรือชนิดที่2อ้าวหลายคนบอกว่าแล้วชนิดที่1กับชนิดที่2มันไม่เหมือนกันเหรอมันต่างกันแบบนี้ครับชนิดที่1ก็คือเป็นชนิดที่เกิดจากการขาดฮอร์โมนอินซูลินนะครับที่ใช้ในการควบคุมน้ำตาลในเลือดอันนี้มักจะมีพันธุกรรมมาเกี่ยวข้องด้วยวิธีการรักษาหลักๆคือต้องฉีดอินซูลินดังนั้นการรักษาด้วยการคุมอาหารอย่างเดียวไม่เพียงพอสำหรับเบาหวานชนิดที่1หายใจเข้าลึกๆโอเคแล้วถ้าเป็นไปตรวจดูแล้วเบาหวานชนิดที่1ยังไงก็ต้องรับยาฉีดเนาะก็ให้คุณหมอเขาสั่งยาให้แต่ถ้าเราเป็นเบาหวานชนิดที่2เบาหวานชนิดที่2เกิดจากพฤติกรรม ซึ่งอันนี้ผมไม่ลงรายละเอียดเพิ่มเติมว่าพฤติกรรมมีอะไรบ้างแต่เอาเป็นว่าเบาหวานชนิดที่2เนี่ยเราวางแผนที่จะสู้กับมันได้นะครับเราจะสู้ให้ถูกจุดแบบไม่หลงทางแบบไม่ต้องไปกินสมุนไพรบาบราต้มสมุนไพรนู่นนี่กินมั่วตัวไปหมดจนตับไตพังไม่ต้องนะครับเราต้องเข้าใจก่อนว่าเราไม่จำเป็นต้องอดแป้ง 100% เราไม่จำเป็นต้องอดแป้งอดข้าว 100% นะครับ อุ๊ยขอโทษด้วยนะครับทำไมไลน์เด้งเดี๋ยวขอปิดไลน์ก่อน เดี๋ยวมันจะรบกวนการสนทนาของเรา นะขอปิดก่อนนะครับ โอเค เริ่มต่อได้นะครับกลับมาที่ว่าเราไม่จำเป็นต้องอดข้าวอดแป้งอดน้ำตาลแบบโหยไม่จำเป็นนะครับแต่เราต้องรู้จักเลือกกินหน่อยอย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะครับปกติแล้วอ่ะกลไกที่เราเรียนมาคือเรากินข้าวข้าวจะย่อยเป็นแป้งแล้วแป้งจะย่อยเป็นน้ำตาลอ้าวแล้วถ้าเรากินขนมปังล่ะขนมปังเป็นแป้งย่อยแล้วก็จะเป็นน้ำตาลอ้าวแล้วถ้าเรากินน้ำตาลล่ะเราจะกินน้ำตาลแล้วย่อยให้น้ำตาลเล็กลงแล้วก็ดูดซึมดังนั้นกินข้าวกินแป้งกินน้ำตาลจะมีระยะเวลาในการย่อยต่างกันเห็นไหมถ้าเรากินน้ำตาลเลยน้ำตาลจะถูกย่อยแป๊บเดียว1ขั้นตอนแล้วดูดซึมเลยมันก็ทำให้น้ำตาลพุ่งสูงขึ้นแล้วทำให้เบาหวานเราคุมไม่ได้ถ้าเรากินแป้งนะครับแล้วแป้งมันย่อยง่ายจนเกินไป น้ำตาลก็จะพุ่งขึ้นเหมือนกันดังนั้นเวลาที่เราไปซื้อขนมปังทาน แนะนำให้ทานขนมปังที่เป็นโฮลวีตหรือขนมปังที่เป็น whole grain แปลกันง่ายๆคือขนมปังที่มันมีธัญพืชเกาะอยู่ด้วย เพื่อธัญพืชเหล่านั้นจะช่วยทำให้ขนมปังย่อยช้าลง น้ำตาลก็จะขึ้นช้าลง เวลาเรากินข้าวเช่นกันครับข้าวขาวจะย่อยค่อนข้างง่ายเนื่องจากใยอาหารต่ำกว่า เราก็เปลี่ยนข้าวขาวเป็นข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวหอมนิลมันจะช่วยทำให้ ข้าวที่เรากินอยู่เนี่ยครับ มันดูดซึมช้าลงเพราะมันดูดซึมช้าลงการควบคุมน้ำตาลก็จะง่ายขึ้นดังนั้นไม่ต้องอดแป้งครับไม่ต้องอดข้าวไม่ต้องอดน้ำตาลเพียงแต่ว่าเลือกกินข้าวที่ไม่ขัดสีเลือกกินแป้ง ที่เป็น โฮลวีตและเลือกกินน้ำตาลน้อยลงหน่อยนะครับเลือกกินน้ำตาลน้อยหน่อยเช่นเวลาเราไปร้านกาแฟเราอาจจะสั่งหวาน 25% หรืออาจจะสั่งแบบไม่หวานเลยเช่นอเมริกาโน่ไม่หวานเลยหรืออเมริกาโน่หวาน 25% เพื่อเราจะลดน้ำตาลพอเราลดน้ำตาลได้การคุมน้ำตาล step แรกจะง่ายขึ้นครับแต่ชีวิตก็ยังมีความสุขเนาะชากินได้กาแฟกินได้นะครับนมก็ยังนม ชาไข่มุกต่างๆก็ยังกินได้แต่ติดปากไว้ว่าไม่หวานหรือหวาน 25% จะช่วยทำให้การคุมน้ำตาลของเราเนี่ยง่ายขึ้นมากๆเลยข้อที่3คือ ดื่มน้ำเปล่าให้บ่อยขึ้น เวลาเราดื่มน้ำเปล่าให้บ่อยขึ้นเนี่ย บางคนบอกว่ามันจะไปช่วยอะไรไร้สาระหรือเปล่านะครับเราก็ต้องดูในงานวิจัยก่อนว่าในงานวิจัยเขาบอกว่ายา น้ำเปล่าเนี่ยคือยาขับน้ำตาลชั้นดีอีกรอบนะครับน้ำเปล่าคือยาราคาถูกชั้นดีมากๆที่ช่วยในการขับน้ำตาลต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนเนื่องจากน้ำตาลเนี่ย มันทำให้เลือดเราข้นหนืดร่างกายเราไม่ชอบเลยเวลาที่มีน้ำตาลอยู่ในกระแสเลือดมากจนเกินไปร่างกายพยายามจะขับออกแต่ร่างกายบอกว่าเหนื่อยจังเลยในการที่จะเอาน้ำตาลขับออก ร่างกายทำไงครับร่างกายก็ จะกระตุ้นให้เราหิวน้ำครับแล้วให้เราดื่มน้ำเข้าไปมากขึ้นเพื่อขับน้ำตาลออกดังนั้นใครก็ตามที่รู้ตัวว่าเป็นเบาหวานควรดื่มน้ำเปล่าให้ได้ 2 ถึง 2.5 ลิตรต่อวันโดยประมาณนะในเมืองร้อนโอ้โหตอนนี้ขนาดผมใส่สูทเปิดแอร์เย็นฉ่ำยังร้อนเลยครับทุกคนดังนั้นเวลาที่เราอยู่ในเมืองร้อนเราสามารถดื่มน้ำเปล่าวันละ2ลิตรถึง 2.5 ลิตรได้สบายๆนะครับแล้วให้น้ำเปล่าของเรานี่แหละช่วยขับน้ำตาลออกจากกระแสเลือดไปดูในงานวิจัยเพิ่มขึ้นได้แล้วกันนะครับผมแนบงานวิจัยไว้ให้ด้วย และข้อที่ 4 อันนี้สำคัญมาก เนื่องจากคนที่เริ่มเป็นเบาหวานครั้งแรกๆเนี่ยยังพอรักษาหายได้ แล้วตัวเขายังใช้น้ำตาลได้อยู่ระดับหนึ่ง แต่ว่าใช้ได้ไม่เก่งเท่าเดิม พอร่างกายใช้น้ำตาลได้ไม่เก่งเท่าเดิม น้ำตาลก็เลยเหลือค้างอยู่ในกระแสเลือดเยอะ ทำยังไงดีข้อที่ 4 เขาบอกว่าหลังกินอาหารทุกมื้อต้องเดิน 15 นาที ไปเดินเล่นนะครับ ฟัง YouTube ดู Facebook ดู Reel ดู TikTok ดูอะไรก็ได้ครับ เราไปเดินเล่นใส่ AirPods ซะหน่อยนึงนะครับ หรือเราไปเดินแล้วก็ไถฟีดก็ได้ครับทุกคนสัก 15 นาที งานวิจัยเขาบอกเลยว่าอวัยวะที่สามารถ ดึงน้ำตาลในเลือดไปใช้ได้ดีที่สุดคือกล้ามเนื้อครับ ดังนั้นเขามีงานวิจัยบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามหลังมื้ออาหารช่วงสั้นๆสัก 15 นาทีเนี่ยเราไปเดินเล่นซะหน่อย มันจะช่วยดึงน้ำตาลได้เป็นอย่างดีเลย แล้วพอคุณทำแบบนี้เป็นประจำ อันที่1นะครับ กินข้าวกับแป้งนะครับที่ไม่ขัดสี 2 เราใช้วิธีการก็คือ เราดื่มน้ำเปล่าเพิ่มขึ้นเพื่อช่วยในการขับน้ำตาล และข้อ3นะครับ กินเสร็จปุ๊บไปเดินเล่นนะครับ สัก 15 นาที 3 วิธีนี้จะช่วยทำให้คนที่เพิ่งรู้ว่าตัวเองเนี่ยน้ำตาลสูง ควบคุมระดับน้ำตาลได้ดีขึ้น แล้วประโยชน์คืออะไรครับ คุณจะได้ไม่ต้องกินยาแล้วเป็นไตวายจากยา ผมมีคนไข้เยอะมากเลยนะครับ ที่ได้ผ่านหูผ่านตามาตลอด 20 ปีของการเป็นหมอ เขาเป็นเบาหวาน เบาหวานทำให้เป็นไตวายได้อยู่แล้ว แล้วพอเขาไปกินยาบางตัว ยาบางตัวกระตุ้นให้ไตวายเร็วขึ้นไปอีก ดังนั้นถ้าเราสามารถคุมน้ำตาลได้ดี โอกาสเกิดไตวายจากเบาหวานจะน้อย แล้วพอเราหลีกเลี่ยงการกินยาได้ระดับหนึ่งนะครับ ยาบางตัวที่มันมีผลกระทบต่อไต แต่มันคุมน้ำตาลได้ดีนะ แต่มันมีผลกระทบต่อไตของเราเนี่ย เราก็จะกินมันให้น้อยที่สุดครับ แล้วผลสุดท้ายเนี่ย มันจะทำให้เราสุขภาพดีแม้ว่าเราจะตรวจพบว่าเราเริ่มเป็นเบาหวานก็ตามนะครับ ดังนั้นใครยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นเบาหวานหรือเปล่า ลองไปตรวจดูก็ได้ตรวจเล่นๆ อย่าไปซีเรียสนะครับ งดน้ำงดอ่างงดอาหารดีกว่า แต่ทานน้ำเปล่าได้ งดอาหารแต่ดื่มน้ำเปล่าได้ครับ แล้วก็ไปตรวจนะครับ งดอาหารสักประมาณ 6-8 ชั่วโมง เช่นอาจจะงดสักประมาณ 4 ทุ่มคืนนี้ แล้วก็ไปตรวจตอนประมาณ 6-7 โมงเช้าพรุ่งนี้ แล้วดูผลเลือดดูครับ แล้วเราจะได้รู้ว่าเราเนี่ยยัง ปกติอยู่หรือเราเริ่มเป็นเบาหวานแล้วนะครับ ส่วนใครก็ตาม อยากจะให้ไปสอนเรื่องนี้นะครับ ที่ทำงานนะครับ ก็ติดต่อแอดมินได้ ใครอยากปรึกษาเรื่องนี้ส่วนตัวไม่อยากจะรอเจอผมในที่ทำงานและไม่อยากจะรอแบบอีกหลายเดือนนะครับ ก็สามารถ private coaching ผ่าน Zoom ก็ได้นะครับ แม้ว่าเราจะอยู่กันคนละจังหวัดอยู่คนละประเทศก็ตาม มันก็ private coaching ได้เช่นกันนะครับ ส่วนใครก็ตามนะครับ อยู่ ใกล้คลินิกผมก็สามารถนัดกับแอดมินนะครับมาปรึกษาที่คลินิกก็ได้นะครับนัดเป็นการส่วนตัวแบบนั้นก็ได้โอเครักทุกคนนะครับ อยากอวยพรทุกคนให้ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับผมเชื่อว่า ผมเกิดมาหนึ่งชีวิต ผมอยากจะช่วยให้คนไทยสุขภาพดีแล้วผมรู้เลยว่าวิธีการที่ดีที่สุดคือเปลี่ยน mindset ครับถ้า mindset ของแฟนคลับของผมทุกคนนะครับเปลี่ยน mindset เป็นการป้องกัน เราจะใช้ยาในการรักษาโรคเราน้อยลงครับรักทุกคนแล้วเจอกันไลฟ์หน้าสวัสดีครับ